ซ้อนสองได้ป่าวะ ดู จับตัวนี้ก่อนเลยเปล่า ปลาจะไปก่อนแล้ว โอ้ยปลาจะไปแล้ว โดน เฮ้ยโดนไหมไม่โดน โดนไหม
นู่นไงนู่นน่ะ
เอาไม่โดน
สองตัว
อะไรว่าจะสับสองก็เมื่อกี้นี่
ไปนู่นแล้วนะ
ไม่โดน รอจังหวะซ้อนสองเมื่อกี้นี่ ตายแล้ว โดนตัวนะ
ป้าเห็นอีกว่า
โดนมือละ โดน
เอาดู
เห็นไหมฮะอีกตัวหนึ่ง
หลักนี้นะต่อ
นัดแรกกะจะซ้อนสองไม่โดน โลภไปดิ
เดี๋ยวว่าไม่ได้
เดี๋ยวผูก
ผูกไว้กันเลย
ตัวนี้ไว้ เดี๋ยวผูกตัวนี้ไว้ ผูกตัวนี้รอด
ชอบตรงนี้นะต่อ
เห็นไหมฮะ กี้ยังอยู่นะ มาแบบไม่ตกใจอะไรเลย
นึกว่าตรงนี้มันโดน
ใหญ่อยู่แม่
ตัวนี้อยู่ข้างหน้า เอาขึ้นก่อนไหม
เอาขึ้นเลยก็ได้
ขึ้นเลยนะ
เดี๋ยวมันตกใจจะตีน้ำ
ไม่ กะจะล่ามอีกตัวนึง
ระวังขาเนื้อด้วย
นิ่งๆก็ไม่มีการสั่น ยิงสองทีถึงจะได้ มันหมานครับอ้วนตุ๊บหรือมาสองตัวครับก็เลยเอาตัวนึงก่อน ตอนแรกจะยิงเอาสองตัวแล้วมันไม่โดน เก๋าดูดิ ได้กับข้าวเย็นแล้วเหลือตัวนึง ยังอยู่นี่ไปไหน โอเค โอ้คุยกันต่อครับ ได้ปลาเผาแล้ว
ป้ายินแม่นนะนี่ ดูป้านี่ยินคุณแม่
ว่ามันเข้าพุ่มนี้แล้วมันหายไปไหนครับ
นี่ไงตรงนี้มันเข้าตรงนี้ ตรงนี้มันหายอย่างนี้แหละผมก็นึกว่ามันโดนแล้วต้อมยิงไง
นิ่ง อ๋อ
ผมเลยว่าเลยไม่ยิงตรงนี้ ผมไม่ได้มองตรงนั้นเดียว
มันมาสองตัว
มันเข้าตรงนี้ไง
ยิงนัดแรกอ่ะมันลอยคู่กันกะจะซ้อนสองแล้วไม่โดน
ผมว่าที่สอนสองมันมากันนะ
กะจะเอาช็อตสวยไงไม่โดนสักตัวเลยนัดแรก พลาด เดี๋ยวฝากตัวนึง มันมาเป็นคู่นะ ปลาลูกกระชังเนี่ย ขี่กล้องโกโปรแบตหมดก็เลยให้แม่บ้านมือถือถ่ายให้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวปลาไปเก็บก่อนครับผม แต้มแรกมันหมานครับ โดน ปลานิลน้อย โอ้ยเสียวขาดเนี่ยโดนเต็มไหมโดนเต็มอยู่ เข้าหัวอยู่ สีเหมือนน้ำเลยนะฮะ โอ้ยอย่าขาดเนื้อนะ ผมใช้ลูกเงี้ยงเดียวกับสาย200 ปอนด์นะครับผม แต่ว่าก็ถ้ามันติด นี่ ช่วยดึงออกง่าย สีเหมือนน้ำเลยฮะจ้องตั้งนานเนี่ยนี่ไม่ใช่ปลา ใส่ ได้อยู่ครับ เขาเต็มเลยฮะ โอเคหมานอีกแต้มแล้วนะครับเรา นี่มา นี่ครับ ใส่ปลาเกลือครับผมนี่ เย็นๆนะครับผมกับบรรยากาศเย็นๆก่อนค่ำครับ2 แต้มนะครับ มันๆครับโอเคครับ คุยกันต่อครับ โอ้โห ทันไหมนะ โอ้ ไม่เห็นตัวเลย เรียบร้อย แล้วขึ้นตรงนี้พอเจ้าจริงขยับไปขึ้นนู่น เซ็งเลย ดอกมาติดอีกแล้ว มา เสียงฟ้าร้องแล้ว เดี๋ยวกลับไปหา พวก นาๆตรงนู้นกันนะน้องๆนะ ปลาเราไปเก็บด้วยครับ เสียงฟ้าร้องมาแล้ว เสียจะหมานสองตัวนี่แหละเหรอ นี่ ไป เดี๋ยวปลาไปเก็บที่รถก่อนนะครับผม ดูนะเสียงฟ้าเสียงฝนจะมาแล้ว หมานหมาน เขายิงที่ป่า นี่ปลานินป่าปลาดินกระชังมันอ้วนกว่านี้ เอาไปตื่มกันกับอีกตัวหนึ่ง
อ๋อพี่ได้แล้วตัวนึง
ตัวที่สองไงนี่ อีกตัวนั้นน่ะอ้วนตับเลยมาสองตัว ยิงนัดแรกกะจะ 102ฮะ
ไหนพี่ ยิงตรงไหน
ยิงอยู่นู่นตรงรถนู่น
ข้างนอก
กะจะ102นัดแรกไม่โดน <laughs> ไม่โดน มันก็ยังไม่ไปก็ล่องเฉย
มืออีกตีมืออีก
ก็เลยเอาตัวนึงก่อนก็ได้ก็เลยสับตัวตัวนึงมุดหายไปเลย นายคนนึงจะยิง จอบยิงยังไม่เจอ พวกนี้ถ้าแตกฝูงแล้วหายเลยแปลกเหมือนกัน
ถ้าคู่มันหนีคือ ไปเลย
ตอนแรกว่าจะผูกไว้อยู่ เห็นสักตัวยัง
ตัวยังพี่ ยังไม่ได้ลงน้ำเลยกระสุนวันนี้
วันนี้คือมาค่ำแน่ นี่หน้าจอกมันนี้ก็เห็นชะโดขึ้นตรงนี้ที่ยิงไม่โดน ฮะ
ไปบุญท
อ๋อ
ลีทร
ปลาอะไร อุ้ยนี่แสดงว่าไม่ใกล้เคียงใช่ไหม <laughs> ไม่โดนฮะ เอาใหม่เอาใหม่ เอา ตัวเดียวเดี๋ยว <laughs> ไหน คือไม่ยิง
เอาอะไรยิง
อุ้ย นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้ปลา ปลานะนี่ปลานะนี่ปลามาตัวเล็กก็ปลา
เมื่อกี้ยังหนูเห็นปลาคนตัวนี้
อันนี้เขาสองแต้มเด้อ สองแต้มแล้วเด้อ
ผมขอแต้มเดียวพี่ขอแต้มเดียว
นี่เดี๋ยวกับข้าวเย็นนี้แล้วนี่ไงเฮ้ยของเราเหรอตัวใหญ่ <laughs> ของนี้ มันมากี่ตัวนี่ ตัวเดียวเหรอครับ
ได้ตัวเดียวตัวนึงขาดนึงนะ
อ๋อ ก็ปลานิล3ตัวตัวนี้ของนาติกครับตัวใหญ่สุดนี่นาติกมาตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วอันนี้ของผมที่ได้มาเย็นแล้วก็ตัวแรก ที่ได้เดี๋ยวนาติกจะปลาไปชำแหละรอที่บ้านนะฮะเราไปทำแกงส้มกันนะครับผม ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนาติกครับผม เอาปลาใส่กัน
สรุปเราไม่ไปซื้ออะไรเลยเหรอ ไปซื้อกับใคร
เราไปแวะซื้อเครื่องเคียง <laughs> เครื่องปรุงแล้วก็เดี๋ยวนาติ๊กเอาปลาไปชำแหละรอที่บ้านครับ ไปเจอกันที่บ้านไป
น่าจะอร่อยกว่าปลาบึกหนองสองห้อง
อันนี้เป็น ผัดฉาปลาบึก
คือแบบที่หั่นแบบนานแบบเหนื่อย เนี่ย เป็นหนังแบบหนา
อันนี้ใครทำนะครับ โอ้ อันนี้ เชฟเราเป็นคนทำนะครับ
ปลาบึก
ชิมโดยน้าตั้มสกิตติงและเจดเป็นคนทำนะครับ อร่อยไหมครับ ยังไม่กินเลย
มาแล้วจานข้าวหนาเหรอ
ร้อน
แต่แกงส้มอร่อยมากนี่ผมตักมาแล้ว
แกงส้มอร่อยมาก
ปลานิลที่เราได้วันนี้นะครับผมทอดก่อนแล้วมาทำแกงส้ม
ยังไม่กินแกงส้ม
นี่ไง
อร่อยจริง
อร่อยจริงเพราะว่าเครื่องถึงอ่ะ
ใครทำแกงส้ม
แกงส้มใครนี่ใครทำแกงส้ม
ไม่ได้ทำนะ
พี่ขอเลขบัญชีหน่อย
เลยค่ะ มา
เอาเขาถามหาคนทำแกงส้ม
นี่ไงคนชิม
ฮะ
ถาม
ต้นไม่ค่อยพูดเลย
ชิมให้รอบสุดท้ายเลย
หิวข้าวอร่อยไหมฮะ ยังไม่กินเลย
ขอชิมก่อนครับ
บ่เขาเอาเขาออกเรื่อยๆครับ
หิวเขาหรือเปล่าหรือแสบ
อร่อยไหม
รสชาติ
พระเอกจานเล็กกว่าเพื่อนอะไรนะครับ
อย่าเรียกจานเลยพี่กะละมัง
กะละมัง
กะละมังเข้ามา
เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็น้องๆเป็นเรื่องปกตินะครับทุกวันนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่เล่นนะ
ได้ปลามาก็มาทำกินกัน
น้องเปาตำแตงนะ
โอเคไหม
ตำแตงเนี่ยกินน้ำน้ำตำแตง
โอเคครับ เดี๋ยวไงขออนุญาตปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้ทานข้าวกันครับมีอะไรไปก่อนสวัสดีครับ
หายเลย
อร่อยนะฮะ
สุดยอดครับ
กินให้อิ่มก่อนเขาเล่น
บอกผมใช่ไหม
มาได้จ้ากินข้าวได้จ้า ไม่ได้ครับพี่น้อง
พอละ
หมูละ